แล้ว
ผมยอมรับอยู่แล้วผมยอมผิดแล้ว
อ่า
นะคุยกันง่ายๆไม่อะไรตำรวจตีเขาก็จิตนา
ครับผมไม่
ครับผม
สารวัตรสืบนครบาลนะ
เนี้ยที่โดนจับกุมเนี่ยเราโดนจับกุมในข้อหาเป็นธุระจัดหาหรือว่าโฆษณาขายข่าวเพื่อซื้อขายซิมที่มีการลงทะเบียนแล้วโดยบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับ
เนี่ย อ๋อ ครับแล้วผมต้องเสียยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวไป
เสียค่าปรับ
โรงพักครับทำบันทึกจับกุม ทำบันทึกจับกุมให้
แล้วก็เดี๋ยว
เราต้องประกันตัว
ประกันตัวที่โรงพัก
ต้องไปถามที่โรงพัก เข้าใจข้อหาที่ผมแจ้งนะ
มึงไปรถปีเลยไปถามเฮ้ยเอามือมา
เข้าใจครับ
ไป
แล้ว ประกันเท่าไหร่งบประมาณ
เดี๋ยวครับ ดูดิ
ขอ
ไม่เข้มขีดดิ
บอกไม่ได้เลยต้องไปถามที่สน ต้องไปถามที่สนแล้วเขาดูจากข้อหาว่าโทษยังไงบ้างเขา
เดี๋ยว
จะบอกกัน เดี๋ยวพาไป
ไปที่สน.
สภ.เมืองสมุทรปราการ
นะ เมืองสุปราการ ที่สารวัตรสืบนครบาล เขาขายซิม
ขายซิมลงทะเบียนแล้วครับขายซิมม้า
ลงทะเบียนแล้วนะ ถ้าสงสัยไปที่สภ.เลย